ยอดขายไม่ดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะอะไรแล้วก็ปัญหาต่างๆ
ค่ะ
ของการดำเนินงานเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
คำถามสำคัญก็คือทำไม คนไม่มาขึ้นสายการบินไทยครับก็นี่กำลัง
อันนี้เราจะเพิ่มยอดขายหรือว่าเพิ่ม
ศึกษาหาตัวปัญหา
จะเพิ่ม
ตั๋วได้ยังไงอะคะ
เพิ่มรายได้แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนตอนนี้เราเป็น
อ่าฮะ
network ใช่ไหมฮะเราเป็นพรีเมียมอยู่เราก็พยายามทำเป็นซูเปอร์พรีเมียม นะครับเราพยายามทำเป็นซูเปอร์พรีเมียม เพื่อจะให้ด้านการบริการเราดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ต้องมีลงทุนเพิ่มไหมคะเป็นซูเปอร์พรีเมียมจะทำยังไงให้มัน
ด้านการก็ต้องอบรมพัฒนาบุคลากรเราในการให้บริการต่างๆทั้งในการดูแล แล้วก็ในการเช่นว่า เราจะ ให้ พนักงานเราเนี่ยโทรไปประสานกับผู้โดยสารเราเนี่ยเช่นใครที่ไป first class เนี่ยนะเราก็จะโทรไปถามว่าที่ขึ้นไปเนี่ยจะรับอาหารอย่างไรเครื่องดื่ม
หมายถึงถามล่วงหน้าใช่ไหมคะอันนี้หมายถึงจากเดิมไม่มีใช่ไหมคะ
อะไร ถามล่วงหน้าก่อน เป็นแผนจากเดิมก็ทำกันอยู่แต่ว่าไม่คงไม่เน้นเพราะว่าตอนนี้เราจะเน้นเรื่องนี้ให้มากขึ้น
คือ first class ทุกคนจะได้รับการมีพนักงานไปถามความต้องการบริการก่อนใช้บริการ
ครับครับ ครับครับ ครับครับครับจะเริ่มจาก first class ก่อนแล้วก็จะไป
แต่ว่าเราจะเพิ่ม
business class
แต่เราจะเพิ่มยอดขายตั๋วยังไงอะคะเพื่อจะให้รายได้เราเพิ่มขึ้น
ก็ต้องประชาสัมพันธ์ครับเพื่อช่วยให้เราตอนนี้เราก็ทำแคมเปญอยู่นะในการลดราคาที่ไปญี่ปุ่นแต่ว่าเราก็ทำเป็นช่วงใน flight นั้นเราก็จะไม่ได้ลดทั้ง flight เราลดเป็นบางส่วนเพราะว่าเราเนี่ยมีสายการบินที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยถึง4เที่ยวบินนะครับ
ค่ะ
อืม ตามแผนฟื้นฟูนี่คือมีเป้ายังไงบ้างไหมคะว่าจะต้องเสร็จเมื่อไหร่
มีตัวเลขไหม
อ๋อ
ยังไงอะไรอย่าง
มี
แล้วก็มี
เงี้ยค่ะ
เราก็จะเริ่มจากการลดค่าใช้จ่ายก่อน
เป้าหมาย
อา
ต้นทุนเราเนี่ยต้นทุนเราต้องลดต้นทุนตอนนี้ก็วิเคราะห์ต้นทุนมาต้นทุนก็คือรายได้ที่เราต้องจ่ายเป็นประจำส่วนไหนที่เราจะลดได้แล้วก็มีการเพิ่มรายได้
ค่ะ
ลดต้นทุนเนี่ยเราวางแผนไว้ประมาณ 4,000 นะครับตามที่ท่าน
ค่ะ
หลักๆมาจากไหนคะที่มองว่าเป็น priority แรกๆเลยที่จะช่วยทำให้กรอบ 4,000 ได้ตามเป้า
4,000 เนี่ยก็คือดูเช็คดู flight ที่บิน
อืม
flight ไหนที่บินแล้วมีรายได้น้อย
ค่ะ
นะครับทำให้เรา เนี่ยไม่มีรายได้เนี่ยเราก็จะ ไปดูตารางการบินว่าในเที่ยวนั้นบิน2เที่ยวต่อวันหรือเท่าไหร่ในอาทิตย์เนี่ยเราก็จะปรับลด เที่ยวบินปรับลดเที่ยวบินก่อนแต่ก็ยัง
อืมอืม
คือเอา first flight เข้าไป
คงรักษา ใช่ครับ
จะมียกเลิกจุดบินอะไรด้วยไหมคะจุดบินไหนที่
ยังไม่มีจุดเลิกเพราะว่าในการบินเนี่ยเราต้องขอ route ในการบินถ้าเราไปยกเลิกเลยกับประเทศต่างๆจะไม่ให้ route เราครับก็ต้อง
ทำเต็มที่คือรถไฟเมิร์
ก็คือปรับ
รถไฟ
เชื่อม
ปรับความถี่
ใช่ใช่
ตัว4,000นี่คือภายในสิ้นปีนี้หรือเปล่าคะ
ก็คือแผนนี้เป็นแผนฟื้นฟู แผนฟื้นฟูนี่ก็เริ่มทำไปเรื่อยๆจะเห็นผลประมาณปีถึง2ปีครับจะไม่เห็นผลทันตาว่าคนลดเลยแล้วก็จะดำเนินการให้เห็นผลทันตาไม่ได้ต้องใช้เวลา
1-2 ปี
ก็คือ 4,000 ล้านนี่
2-3 ปี
กรอบ 4,000 นี่คือกรอบจะเห็นภายในเมื่อไหร่เช่น 2 quarter หรือ1ปีหรืออะไรยังไง
คือจะเห็น ภายในเมื่อไหร่อะฮะ
ก็น่าจะถึงก็คือต้นปีหน้าครับก็น่าจะเห็น
ต้นปีหน้า
ครับเพราะเขาเริ่มทำลดไปเรื่อยๆอันไหนที่ตอนนี้กำลัง กรรมการกำลังประชุมกันอยู่ว่าตรงส่วนไหนที่จะสามารถดำเนินการได้
ค่ะแล้วเรื่องรายได้นี่มี
ไม่